โปรดตั้งจิตให้มั่น ก่อนฟังคำทำนาย ฝันเห็นหนอน หญิงชายผู้ใด มีความฝัน ฝันว่าเห็นหนอน หรือได้จับตัวหนอน มีหนอนมากมาย ไต่ยัวเยีย หรือฝันเห็น ศพ ที่มีหนอนไต่อยู่ ทำนายความฝันว่า จะเป็นฝันที่ดี มีโชคทางการเสี่ยงโชค จะมีธุรกิจการค้าขายเจริญรุ่งเรือง และหน้าที่การงานมีความก้าวหน้า ขยับขยาย เจริญ เลขเด่น เลขแปด เลขเก้า เลขเสี่ยงโชค หนึ่งแปด เก้าหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่ง แปดแปดหนึ่ง ขอให้โชคดี สาธุ